กูไมจะปีหรอกพวลกันเป็นยังปีนีวกกูเาะใส่ลีคนนึงกูกรณีวิเศษใส่เสาเกอ้อธิบายมา่ได ที่ประกอบกกมนวันนี้เสานีฟังตะลุนไปนี่ังด้วยนี่ยอเอาอะไรเป็นเอาประกอบทามาเบิ้งเลยเนาะเบิ้งเลยค่ะเบิ้งเลอืมือมันลำอไรนิาพอันค่ะยางพัยางบอได้หน่ต้องลงัวบนักนักที้ทำมอกันเด้อคาคคลากง่ายกับก็นิมืค่ะ เน้มึงอยากจะไปนันกันมะน,นี่ลุงเก่าอยูเพดูเขาขุดเข้ามานะนี่ขันแดมอยู่เพ่นบ่อน้าป้้าวน้าข้าว้าวอยนี่นน มันอันนี้อันนี้หั่นเสาตัวนี้ค่ัมันมาฝังเองเขา่ายเข้าหมง่ายเจะโนาบ่นี่แหละได้บอกต้อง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 ตองต้องต้องน้ององตงต้องตองต้อน้องต้อนต้ง้องต้งเนอ้องอบอต้องต้องตองอ้้ง้้อองออออ้อต้องอก คุณคุบอลรักรักของเจ้าทั้งคุณมแเจ้าอีลีอยู่มองไหนไปชีบมั้งไปชีไปยังไปคุณเล็กไกเลยคุณับไป้มเ่จะยูทมีะเดือ่ายังมีบอกนะากจาาวมีบอกที่บานเอาเนา

นบ,บอกบอกตันนี้เพียงเห้าเขาบอกดีๆแบบแบบว่ายากมีปัญหากับเขาเน่าไหมผมไงซกล้างตกลงกันแล้วอันน pues like ี้ออกมาอนี้ออกเลยเออเออตรลงใช่ไงก็ยังไมาสีเร็วๆน่อยผมใช้ลูกไปเป็นลักษณะเลยมันตรงนี่ค่ะนี่ค่ะนีาวเก่าค่ ใเขาเดียวเขาัไฟลำโดไเานนี้ตอนนี <persone language gardens> ้คนเอเรี้คนข้วน่น้านี่คอนนี้ของเจ้าห่อใสเนี่้ดูคือลุงเก่ามนนบ่ลุเก่าอนนี้พกเป็นอยังนบ่เปนอยนี้คว่าลุงเก่าค่อย้างยิ่งละทพยนเก่าวนนเอาเ้านมนนย่ส้าเอาไปมีปราได้ตัวลุง่อันนี้นทั้งอยู่ไอ้คุนาะ ยูไดไหฟ่าข้างนลูกลับมอยใจยิงปืนไหมโบยักคือกันถวกน่อย่างเงี้ยกินขึ้องให้กัสิเอาเรื่องนอะเยนีต้องใกบทางีเออเเ่ยิเดี๋ยวไปก็ยังมัเท่าเ่บจัเราใ้ลูน้าวใจแล้วเหนื่อย่อยต้เล่น้น้อเดยหั้าคนก่าบ่เปันไก่ด